พี่ชายครับทำอะไรอยู่ครับพี่
ครับ ก็ตอนเนี้ยงานพี่ปุ๊กก็อยู่ขั้นตอนของ completioning ก็คือช่วงกำลังรันงานในช่วงแรก
ครับผม
เพราะฉะนั้นน่ะช่วงรันงานในช่วงแรกเนี่ยเอ่อค่อนข้างมีความเสี่ยง เพราะว่าเป็นช่วงของการตั้งค่าเนาะพี่บาสตั้งค่าอุณหภูมิที่ว่าค่าเครื่องว่าเครื่องต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ อุปกรณ์ต่างๆ ต้องปรับให้เข้ากับพฤติกรรมการใช้งานของลูกค้า
ครับ
ซึ่งพี่บาสเขาก็จะดูเรื่องตรงนี้ นอกจากพี่บาสจะดูเรื่องของการผลิตแล้วเขาก็จะช่วยดูเรื่องของช่วงในการปรับเนี่ยจะปรับค่ายังไงให้มันนิ่งที่สุด
ครับแล้วตอนนี้เจอปัญหาอะไรบ้างครับพี่
อ่ะงั้นต้องลองถามพี่บาสดู
ปัญหาเรื่องการใช้งานก็ตอนนี้รอบการละลายน้ำแข็งครับ
ครับ
อาจจะมีปัญหาอยู่คือว่าต้องตั้งให้สัมพันธ์ในการใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตั้งรอบไม่สัมพันธ์กันกับการใช้งานนะมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคอยล์เย็นตันนะครับ
ครับแล้วทีนี้วิธีแก้ไขของพี่คือยังไงครับ
วิธีแก้ไขก็คือช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงการปรับค่า
ครับ
เอ่อเราก็ต้องเก็บข้อมูลว่าลูกค้าใช้งานยังไง เอาของเข้าไปกี่ชั่วโมงแข็ง
ครับ
เอ่อ cool down กี่ชั่วโมง เข้าห้องบาร์กี่ชั่วโมงถึงจะได้สินค้าตามคุณภาพที่ลูกค้าและปลายทางต้องการ
อืม
ช่วงเนี้ยช่วงสำคัญเลยสินค้าออกมาโอเคไหม
และนี่ก็คือการดูแลหลังการขายของ Top Cooling นะครับผม
ใช่ ใช่ใช่ก็ประมาณนี้
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณพี่บาทด้วยนะครับ